เราเคยรู้ข่าวมาบ้างป่าวว่าตอนนี้มีการทำวุฒิการศึกษาปลอม
ก็พอรู้พอได้ยินมาบ้างครับ
รู้ค่ะ
ก็พอมีบ้างครับ พอทราบมาบ้าง
รู้จักค่ะ
ทราบค่ะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วพี่ก็เพิ่งเห็นใน Facebook
อ๋อเคยได้ยินครับผม ก็แต่แต่ไม่ได้ยินบ่อยนะ รู้สึกว่ามันจะนานมาแล้ว เคยได้ยินสมัยตอนโอ้หลายปีแล้วเหมือนกันนะ เรื่องเกี่ยวกับวุฒิปลอมอะไรเงี้ย ก็น่าจะมีมีอยู่ครับผม
ค่ะ ก็พอจะทราบค่ะ ก็เห็นข่าวมาบ้างบน Facebook อะไรเงี้ยค่ะ
Spring News ได้รับข้อมูลจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ให้ช่วยตีแผ่ความจริง เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันโดยใช้วุฒิการศึกษาปลอม ในการสมัครเข้าทำงานตามสถานประกอบการต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยที่ไม่ได้มีวุฒิการศึกษาจริง
ครับ
สวัสดีครับพี่รับทำวุฒิหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ผมผมหาข้อมูลมาจากในเว็บอะครับพี่
ครับ
คือผมอยากจะรู้ว่าพี่รับทำวุฒิของอะไรบ้างครับ
อยากทำที่ไหนครับ ระดับไหนเอ่ย
ถ้าเป็นปริญญาตรีอะครับพี่
ก็ปริญญาตรีถ้ามีของนะฮะตัวจริงครับ แล้วก็
อ๋อนี่พี่พี่คิดยังไงอะครับ
สำเนาแปดพันครับ ตัวจริงหมื่นสามครับ
อืมแล้วแล้วคือถ้าผมทำกับพี่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วมันใช้ได้จริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช้ได้จริงครับ
นี่คือถ้าผมทำปุ๊บผมตรวจสอบกับมหาลัยก็ได้ใช่ไหมครับ
ตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้เหรอครับ
อืมไม่ได้ครับ แต่ว่าน้องลอง add ไลน์พี่มาแล้วกันพี่จะให้ดูอะไรบางอย่างเนาะ
อ๋อได้ครับ
เพราะว่าเอาจริงๆนะตำรวจยังมาทำกับพี่เลย
แล้วตอนที่เราเห็นข่าวนั้นเรารู้สึกยังไงคะ
พี่รู้สึกแย่มาก <laughs> อันนี้คือแบบส่วนตัวเลยเพราะว่าเออพี่ก็ใช้เวลาเรียนนานนะ คือพี่จบตรีแล้วพี่ก็ต่อโท แล้วก็รู้ว่ามันแบบแต่ละขั้นตอนมันลำบากมากอะไรเงี้ย กว่าเราจะอ่านหนังสือกว่าเราจะสอบ กว่าเราจะได้แต่ละ step อะไรเงี้ย มันยากมาก แต่ว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบ นอกจากจะไม่ขวนขวายแล้วอะ <laughs> ยังเอาเขาเรียกนะ เห็นผิดเป็นชอบอะ
ส่วนใหญ่พวกนี้น่าจะเส้นใหญ่อยู่นะ คนทำวุฒิปลอมได้อะไรเงี้ย เพราะว่า มันไม่ได้มันไม่น่าจะทำกันง่ายๆแบบการศึกษาเรามันก็ต้องไปเป็น step step ใช่ไหมแบบว่าชื่อมันก็ต้องอยู่ในระบบอะไรเงี้ยก็ ส่วนตัวที่คิดเห็นก็คิดว่ามันมันไม่ถูกต้องอ่ะ มันมันเอาเปรียบคนอื่นเกินไปอะไรเงี้ยวุฒิปลอมเนาะ
ครับต้องบอกว่าในเรื่องของการปลอมวุฒิการศึกษาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากนะครับเพราะว่าจริงๆในเรื่องของการที่จะเป็นคนดีเนี่ย มันต้องควบคู่ไปในเรื่องของการมีคุณธรรมจริยธรรมด้วยแล้วก็โดยเฉพาะคนดีที่มีเรื่องของการศึกษาที่ดีเนี่ยการเลือกที่จะปลอมวุฒิการศึกษาเพื่อให้ได้โอกาสในเรื่องของสังคมหรือแม้กระทั่งการงานเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ
มหาวิทยาลัยเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ได้มอบหมายให้กับสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยค่ะการทำ ใบ ทรานสคริปต์ ปลอม และสิ่งที่ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเรามีการใช้กระดาษแบบพิเศษนะคะ ที่ป้องกันการปลอมแปลง แล้วที่สำคัญก็คือเมื่อนักศึกษาเนี่ยไปสมัครงานเท่าที่เห็นทุกวันนี้เนี่ยจะสถานประกอบการก็ดีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนก็ดีที่มีความสงสัยก็จะสามารถส่งใบ ทรานสคริปต์ นั้นมาให้มหาวิทยาลัยตรวจสอบได้นะคะ
ถ้าเกิดพี่ไม่ได้เรียนปริญญาตรีหรือว่าไม่ได้เรียนการศึกษามาพี่จะเลือกเลือกที่จะทำวุฒิการศึกษาปลอมไหมคะ
ก็ไม่นะคะ
ไม่นะครับ ไม่คิดครับ ไม่คิดที่จะทำครับ
ผมจะไม่ซื้อเด็ดขาดครับ
ไม่ทำอะค่ะเพราะรู้สึกว่ามันเอาเปรียบคนอื่นกับคนที่จ่ายค่าเทอมมาเรียนแล้วก็ได้ความรู้แต่กับเราแค่จ่ายเงินแต่ไม่ได้อะไรมาแค่ได้วุฒิมามันก็ไม่ดี